สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ MOBA 5v5 นะครับ วันนี้นะครับก็มาเล่นตัวของ ลิโป้ นะครับ หลังจากที่มัน buff skill ulti มาบอกเลยว่าโคตรโหดนะครับ แต่ทีนี้ <laughs> ต้องทำให้ได้ถึง late game นะครับ ตัวนี้กลางเกมถึง late game ตัวนี้จะโดดเด่นมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว1เลเวลยังไม่4นี่คือบอกเลยว่าทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ตัวมันบางนะครับ แต่ก็ถือว่ายังโหดอยู่นะ skill 1ก็เอาไว้หนีได้ดีนะครับ นี่เพื่อนต้นเกมเราสู้อันเลนไม่ได้นะครับ วิธีที่จะต่อกรของเขานะครับ skill 2นะครับ กดดันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ลากออกมาเพื่อน อย่าให้เขาตีนะครับ ลากออกมาเรื่อยๆนะครับ ตีห่างๆนะครับ ตีห่างๆ ไม่ต้อง ว่าจะอัพ skill 2ผมลงล้มกดอัพ1นะครับ ต้นเกมเราสู้ไม่ได้เพราะตัวนี้มันตีเร็วแล้วมันตีรัวนะครับ แต่อันเลนมันก็ไม่ได้หนานะ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีสู้เขาคือง่ายๆนะครับ กด skill 2กดดันไปเรื่อยๆนะครับ โอ้เลนกลางก็ต้องเติมวะ เลนกลางโคตรสำคัญนะ โอ้ไม่ได้ด้วยไม่ได้ด้วยแบบนี้ เลนบนก็สำคัญแต่ว่าจริงๆเลนกลางสำคัญที่สุดนะครับ นี่ผมจะช้ากว่าเขาแล้วตอนนี้ ตายหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคเพื่อนรอดไปได้นะครับ หาเงินก่อนนะครับ อุ้ยไม่ตาย สวยมาก เอาไม่เป็นไร ulti มาครับ เดี๋ยวเราใช้ ulti ดูดเลือดกลับคืนมาจาก creep นะครับ จะได้ลดกันกลับบ้านนะครับ ทำเป็นห้าว ทำเป็นห้าว ไอเราเนี่ยทำเป็นห้าวนะครับ โอเค ทีนี้ก็ไปเคลียร์กลางนะครับ กลางสำคัญสุดๆนะครับ กลาง เขาดักเรานะ คือตอนนี้เราเห็นละ เฮ้ย หายไปไหนวะ โอเค ก็เสียไป1ตัวก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เราต้องเร่ง speed ของการเงินขึ้นให้เร็วที่สุดนะครับ อ้าวอันเลนอยู่กลาง เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรีบตีป้อมไปเลยนะครับ มาแล้ว อันเลนมาแล้ว นี่ skill 2กดดันไปนะครับ เดี๋ยวเรารอรี skill มา เดี๋ยวลองสู้ดูสักตั้งนะครับ ว่าจะไหวไหมแต่ว่าเดี๋ยว เลนกลางก่อนเนาะเฮ้ยกลางมีคนเคลียร์ไหม ผมมาบนเลยแล้วกัน กลางน่าจะ creep ชน creep นะครับ อันเลนไปเคลียร์กลางมา โอเค งั้นผมจะแลกบนกับแลกกลางนะไหนๆเราก็ยืนอยู่นี่แล้วนะครับ อันนี้ อันเลนน่าจะตีกลางแตกแป๊บเดียวเนาะ เอากลางไม่แตกด้วยเพื่อน สุดยอด แบบนี้ผมไปกันทันนะครับนี่ creep หมดพอดีนะ creep บนช่างมันนะครับ ไปเคลียร์กลางก่อนนะครับ เดี๋ยวกลางแตกนะครับ นี่กลับตอนนี้ก็ทันเพื่อน ไปเลย โอเค เสียนิดเสียหน่อยไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่า ป้อมต้องอยู่นะครับ ป้อมต้องอยู่ เสีย creep ไปแค่2ตัวนะครับ อันเลนเดี๋ยวเราได้ตัดเลือดเราก็น่าจะพอมีภาษีในการสู้แหละ เรากดดูดเลือดกลับคืนมานะครับ แต่ลิโป้ก็แพ้ไอเทมตัดเลือดเหมือนกันนะครับ เสียป้อมใช่ไหมโอเค ถ้าบวกนี้ไม่มั่นใจว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ โอเคได้ตัดเลือดแล้วเพื่อน ต้องระวัง skill shot ที่เพนมัน กดใบเรานี่แหละ ถ้าเรากด ulti ไว้ไม่ทันปั๊บก็คือแพ้ แต่ถ้ากด ulti ไว้ก่อนที่เขาจะเข้ามาเนี่ย มีโอกาสที่จะสู้ได้อยู่แล้วนะครับ มาเดี๋ยวเพื่อน โอเค จังหวะนี้เราเปิดสู้เลยนะครับ ผมกดเร็ว กดแข็งเร็วไปหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไร สู้ได้นะครับจังหวะนี้ เขาประมาทเลยที่มาสู้หน้าป้อมเรานะครับ แล้วด้วยสภาพที่เลือดน้อยกว่า คิดว่าจะสู้ผมได้ไง แต่ผมมีตัดเลือดแล้วไงครับ ก็เลยสบายแล้วเราตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้คือผมรวยกว่าแล้วนะครับ มีใครมาไหมไม่มี ตีป้อมเลยนะครับ มาแล้วมาเพียบไปตอนนี้ก็ถอยนะครับ ก็จ่ายไปเลยครับ flicker ไม่ต้องมากอะไรมากมายเพราะยังไงเราตัวเรามันล้วงไวโอเลตได้อยู่แล้วนะไวโอเลตมันมีกิ้งแค่ทีเดียวแต่ว่าเรามีกระโดดสไลด์3ทีนะครับ แล้วเรายังมี flicker อีก ยังไงไวโอเลตก็หนีเราไม่พ้นนะครับ โอเค ulti มาพอดีนะจังหวะนี้เราต้องเข้าแล้วแหละ เอาเรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมาจังหวะนี้เอาให้สุดนะครับจังหวะนี้ อุ้ยไม่ตายโอ้โห เราตายเองจังหวะนี้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โหเพื่อนเสียดายว่ะโดนล็อกขา แต่มันก็แลกไปนะครับ โอ้โหแก๊กโดนสะกิดขาตายพอดีนะครับ โอ้เริ่มสาหัสแล้วตอนนี้ เพน เพื่อนผมเพนไวโอเลตนะครับจังหวะนี้ผมต้องตามนะเขากิ้งไปเถอะเขากิ้งนี้เขากิ้งได้แค่ทีเดียวนะครับเห็นปะก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองไป ไฟกับตัวของอันเลนอีกสักรอบหนึ่งนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ไม่ไหวก็ flicker หนีแค่นั้นแหละ แต่ว่าต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบก่อนเนาะ ถือว่าการเงินสูสีว่ะ โอเคไปละเราก็ต้องไปบ้างนะครับทีนี้ โอ้มาช้าไปเพื่อนทันปะเนี่ย เอาเมดแล้วกัน เอาเมดครับเอาเมด โอเคได้นะครับหนึ่งตัว ตัวข้างหลังเรือไหมเรือใครอยู่ข้างหลัง ไม่งั้นก็ไถป้อมไปเลยครับจังหวะนี้ปะได้ป้อมนะครับ ยังไม่ทัน อุ้ย เลือดหมดเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยว เกือบนะเพื่อนเกือบ นี่ไงสวนได้เห็นไหม ทานตีมานี่สวนได้เลยนะครับ จริงๆลิปโป้แทบไม่ต้องกลับบ้านนะครับทานตีมานะครับมันดูดเลือดคีแป๊บเดียวเต็มหลอดนะครับ เพราะอะไรเพราะ cooldown มันโคตรเร็ว อันนี้คือข้อดีของลิโป้นะครับ ulti ดูดเลือดไปเลยนะครับ โอเค ulti มาไม่ทันวะ ไม่เข้าดีกว่านะครับ ulti มาไม่ทันนะครับ ulti มาไม่ทัน นี่แหละเดี๋ยวผมรอจังหวะของไวโอเลตนะครับนี่ พี่เข้าได้เพื่อนจังหวะนี้เข้าได้หายหมด ได้2ว่ะ นี่วงมันมานี่ก่อน อันนี้คือเป็นจังหวะทีเผลอนะครับ เป็นจังหวะทีเผลอ ถือว่าคุ้มไหมแหละ คุ้มไหมแหละไฟเมื่อกี้นะครับ เอาป้อมก่อนนะครับ เอาป้อมก่อน ก็ถือว่าเราโกงตายได้หลายรอบนะครับ ตอนนี้นี่ ไม่ตายง่ายๆนะครับ ได้เพื่อนได้ไหมไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึง เอาไวโอเลตแล้วกันทั้งนั้นไวโอเลต ไวโอเลตต้องได้ สวย โอเค ก็แลกไปนะครับ อย่างไรผมได้ carry เขานะครับ แต่ว่าเราเสียเปรียบกว่า เพราะเราเสียเยอะกว่านะครับ ยังไง late game ลิโป้ก็ง่ายกว่าอันเลนนะครับ ใช่ปะเงินนำสุดๆ เงินโดดเลยนะครับ เงินโดดทีมเลยครับตอนนี้ ต้องลุมเพื่อนลุมลุม ต้องมอบตัวแหละ โอเค หน้าที่ผมเลยนะ บอกว่าตามตรงคือ 2 ตัวนะครับ ที่ต้องจัดการให้ได้ก็คือ ไวโอเลตกับ นาตาย่านะครับ 2 ตัวนี้ได้ 2 ตัวนี้คือ damage เขาหายไปเยอะเลยนะครับ แล้วเรายังมีตัวล้วงอีกตัวหนึ่งก็คือเมดนะครับ ไอซาต้าก็บินถึงนะครับ ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราดูสถานการณ์ก่อน ผมขอไถป้อมก่อนสักหน่อยนะครับ น่าจะได้นะเพื่อน โอเค นี่ได้เป็น ร็อกชิลมาด้วยยิ่งแบบเพิ่มความถึกไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ตัดให้หมดนะครับ บัฟฟ้าเขาไม่มีบัฟฟ้าเนี่ยก็ ไม่น่าได้หรอกเพื่อน ถอยก่อน ถอยก่อนนะครับ โอ้โห ว่าแล้วไง มันไม่มีคนมาซ้อนด้วยนะครับ ไอเพนนี่ <laughs> มันเข้าได้สุดกว่าเรานะครับ แล้วมันเข้าถึงตัวเร็วด้วยนะครับ แบทแมนเข้าฟรีหรือเปล่า โอเค ยังได้นะแต่จริงๆ ถามว่าคุ้มไหมก็มันก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ตัวของ Infinite Slayer นะครับ ทีมเรามีตัวล้วง3ตัวนะครับ ที่เอาไปล้วงแครี่ล้วงเมดนะครับ ไม่ข้ามกำแพงนี่วะ ดันป้อมไปก่อนนะครับ นี่เรายืนดักก่อนนะครับ เผื่อมีแครี่หลงมานะครับ หรือเมดหลงมา ทีมเขามันจะแบบรวมไฟได้เร็วกว่าเรา เพราะมันมีตัวเรียกไฟนะครับ อันเล่นเลย อันเล่นเลย ผมเข้าเมดเลยเพื่อน ยังไงได้เมดละ กดถึกไปเลยนะครับ ไม่กลัวนะครับ ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ไม่น่ารอดไฟนี้ โอ้โห หันหลังไม่ได้แล้วนะครับ โอ้โห เพื่อนหมดทีม จังหวะนี้ไม่ค่อยสวยแล้วเพื่อนตอนนี้นะ ไม่ค่อยจะสวยแล้วนะ แต่ว่ามีเอลสูที่เกิดเร็วสุดนะครับ ต้องยอมถวายป้อมไป1ป้อมก่อนนะครับ นี่ก๊อตเกิดด้วยตอนนี้ ผมเรียกกลับเลยนะครับ โอเค เสีย1ทางยังมีโอกาสอยู่นะครับ โอ้แต่มาแล้ว มาหมดเลยทีนี้ นี่ถือว่าดึงได้สวยนะ โอเค ทำลายทีมไฟแล้ว ตอนนี้เราก็เกิดหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งต้นกันใหม่นะครับ ตอนนี้ ยังไม่ได้ว่าแพ้นะครับ ยังมีโอกาสอยู่นะครับ นี่จัดการไอ้ตัวป่วนนี้ เอาแล้วจังหวะนี้ไหนๆก็เข้าแล้วค้ำไฟไปเลยนะครับนี่ โอเคจังหวะนี้คุ้มอ่ะ เห็นปะเขาเสียเวลามาตีผมนานมากนะครับ แล้วทีนี้ไฟเราก็เป็น 4-1 แล้วตอนนี้ อันนี้ได้นะนี่ ได้ก๊อตมานะครับ เพื่อไปดันเลนกลางคืนนะครับ บอกเลยว่าถ้าสู้กันที่แคบ บางทีเราก็ได้เปรียบนะครับ เพราะว่าลิโป้มันแบบมันตีโดนหลายตัวไง นี่ผมว่า ถ้าได้ป้อมกลางรอบนี้คืนมาก็เรียกกระแสเกมกลับคืนมาได้เยอะเลยนะครับ เอาป้อมก่อนแล้วกัน โอเค ทีมได้ป้อมคืนมานะตอนนี้ แต่ว่า เอาเสียล่างด้วย เสียล่างด้วย แต่ว่าเรายังมีก๊อตอยู่นะครับ โอเค ตอนนี้ไอเทมครบแล้วนะ เดี๋ยวเอาเป็นเคียวมากันตายสักหน่อยนะครับ แต่ว่าเราเสียนี่ฟรีสิเพื่อนในนี้ เสียก๊อตฟรีนะครับ ไม่มีใครดูเลนล่างครับ เมื่อกี้เสียของเลยนะครับ จริงๆอีกไฟสองไฟเนี่ยถ้าใครแบบพลาด จริงๆไฟเดียวใครพลาดนี่คือจบได้เลยนะครับ อย่างน้อยว่าเราดึงเวลาก็คือถ้าเป็นฝั่งเขาได้ก๊อตเนี่ยเรายิ่งจะเสียเปรียบนะครับ แต่พอดีเป็นฝั่งเราได้ก๊อตเราก็เลยดึงกระแสเกมกลับคืนมาได้นะครับ มันดึงกลับไปแล้ว ก็เลยไม่อยากเดินไปนะครับ เราให้เป็นในแบทแมนเดินไปแล้วกัน แบทแมนมันมีวินวอล์กนะครับ โอ้ผมลงทันไหมเนี่ย ยังมีล็อกชิวเพื่อน อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง สุดขา อุ้ย เกือบ กลายเป็นผมถ่วงเวลาได้ครับวันนี้ เขาก็เลยเสร็จแล้วคืนนะครับ เดี๋ยว คีบเข้าอีกแล้วครับ คีบเข้าด้วยเพื่อน ต้องเอาคีบออกก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องดันเลนขึ้นก่อนนะ ตอนนี้คือเราได้เปรียบเรื่องคนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องดันเลนสูงครับทีนี้ ต้องดันเลนสูง เอาสิเพื่อนเก็บไว้ทำไมเก็บไว้ทำไมเอาไปเลยนี่ขอแค่เก็บไวโอเลตได้นี่ ที่เหลือก็ค่อยๆไล่คืนนะครับ นี่ขอแก๊กดึงสวยๆสักรอบเดี๋ยวผมไปดันคลิปบนลงมาก่อนแล้วกัน มาดิไม่ได้กลัวสักนิดเลยนะครับ ไม่ได้กลัวสักนิดเลยครับตอนนี้นี่สู้ได้แล้วนะครับ อันตีก็แป๊บเดียวครับเห็นไหมคูลดาวน์10 กว่าวินะครับ โอ้แรงแรงแรง เดี๋ยวขอไปดูดเลือดก่อนนะครับ นี่มีก๊อตมาพอดีวะ ทีมอย่าเพิ่งตายนะทีม นี่ไงกระแสพอดีได้เกาะมาคืนมาเพื่อนจังหวะนี้ต้องสวนแล้ว ถือว่าใช้โอกาส ที่เผลอได้สุดยอดนะครับ ดูดเลือดกลับขึ้นมาก่อนเพื่อนดูดเลือดดูดเลือด โอ้โหแบทแมนโดนนะครับแบทแมนโดนแบทแมนโดนก็ เล่นล่างมีเล่นล่างปล่อยก๊อตไปโอเคเอาไปคุมไปก่อนนะครับทีนี้ เลนกลางอีก ต้องมีคนกลับต้องมีคนกลับเดี๋ยวผมกลับเองนะครับ กลับ2กลับหมดเลย ไม่ให้นะครับไม่ให้ เขาสามารถเรียกมาได้หมดเหมือนกันนะครับนี่ เพื่อนกดล็อกคิวใส่เลยนะครับ มันอยู่หน้าป้อมผมยังไงผมก็มีโอกาสกลับบ้านกลับป้อมได้ก่อน นี่ผมว่าตอนนี้เปลี่ยนกระแสเกมได้แล้วนี่ เนี่ยเพื่อนเรามีก๊อตเลนล่างนะครับมีก๊อตเลนล่างมี คีปดันเลนกลางนะครับแล้วเข้าเหลือแค่ตัวเดียวครับ4151ครับอีกตัวนึงเกิดพอดีนะครับนี่ ในระยะเวลา30กว่าวินี่ยังไงก็ทันครับนี่คีปบนเข้าด้วยนะครับ แต่ว่าเพื่อความชัวร์เราดันเลนล่างขึ้นไปด้วยนะครับ นี่ลิโป้มี skill หนึ่งในการเคลื่อนที่อยู่แล้วนะครับ ไปเพื่อนลุย เอาคลิปบนก่อนนะครับ เอาป้อมบนก่อนนะครับ ไม่ต้องรอแล้วจังหวะนี้จบเลยนะครับจบด่วนๆนะครับจบด่วนๆ โอเคเพื่อนก็ถือว่าเป็นการพลิกเกมแบบขั้นสุดแล้วครับตอนนี้นี่ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ อยากให้เล่นตัวไหนหรือมีคอมโบอะไรเด็ดๆสามารถคอมเมนต์ไลค์แชร์แนะนำมาเข้ามาได้นะครับเพื่อนๆสามารถติชมได้เต็มที่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคอมโบฮีโร่ตัวไหนนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับบ๊ายบาย สำหรับเซตเทมก็เซตพื้นฐานนะเซตดูดเลือดตัดเลือดนะครับเซตมีล็อกชิลเอาไว้แบบยื้อสถานะสักหน่อยนะครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ